ลุงแต่ว่าเพื่อนอันอยู่ในเมืองเรานี่แหละชื่อว่าบอส
กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ของพ่อไสวทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องนะครับเนาะมื้อนี้พ่อไสวกะยามมื้อแลงได้มื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด ครับ เดินทางมาหาน้องบุ๋มแต่น้องบุ๋มกะจักมันไปใส่บ่ทันได้ถามเนาะครับนะบ่ทันเห็นน้องบุ๋มอยู่ครับ เอฟ ซี ครับแต่ก็จะได้ถามคุณยายของน้องบุ๋มว่าไปอยู่บ่นะครับ เอฟ ซี ครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารในใหม่จากทางช่องของพ่อไสวพารวยพอดีมี เอฟ ซี ฝากเงินมาเนาะครับเนาะให้ไปซื้อเครื่องบายศรีวันพระวันที่สามสิบนี่เป็นวันพระสิบสี่ครับวันพระใหญ่ครับ เอฟ ซี ครับให้ซื้อเครื่องบายศรีมาพ่อไสวก็เลยนำเงินของ เอฟ ซี นะครับเนาะมามอบให้กับทางคุณยายอ่าเตรียมของไว้ครับเพราะว่าอ่าสิได้เตรียมของซื้อไว้นะครับเนาะแต่ว่าอ่าเครื่องบายศรีราคาแค่ห้าพันกะได้หน่อยเนาะครับโอ้ห้าห้าร้อยครับ เอฟ ซี บนหาพันขอโทษขออภัยนะครับนะกะได้หน่อยเนาะครับเนาะเพิ่นกะว่าอยากเฮ็ดใหญ่อยู่กะเลยว่าเอาถ้ามี เอฟ ซี อ่าผู้เพิ่นทำอ่าฝากผ่านพ่อไสวให้พ่อไสวเป็นสะพานบุญมาพ่อไสวก็สิมาเพิ่มเติมให้อีกนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเพราะว่างวดที่แล้วนี่ปุ๊บนี่ก็กะเบิดเบิดเกือบพันครับ เอฟ ซี ครับนะครับเนาะเบิดเกือบพันก็เอาตามแต่ของมีนะครับ เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี ผู้ผู้เพิ่นให้พ่อไสวมาเป็นสะพานบุญให้มาทำเครื่องบายศรีนะครับนะงวดนี้เอ่อวันที่สามสิบนี่ก็คือกันครับ เอฟ ซี ครับก็สิเป็นทำพิธีบวงสรวงให้น้องบูมเอ่อเพิ่นสิมาลำให้อีกนะครับเนาะกับนางลำนะครับ เอฟ ซี ครับอ่า เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องกับเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับเนาะบ่ได้สนับสนุนเรื่องการพนันอีกจังอย่างครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ก็เดินทางมาฮอดแล้วได้มอบเงินให้กับอ่าคุณยายของน้องบูมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเพราะว่าสิได้นำไปซื้ออ่าชุดบายศรีชุดหนึ่งมาแต่ว่าคันอ่าขันท่านเนาะครับเนาะอ่ามี เอฟ ซี ผู้ใดที่ว่าอยากสิเป็นเจ้าภาพก็ติดต่อพ่อไสวพารวยเข้ามานะครับเด้อพ่อไสวสินำมาโทรมาบอกกันนะครับเนาะให้สั่งชุดใหญ่ไปเลยครับชุดใหญ่มากเนาะครับเนาะเอาได้ชุดใหญ่มากก็สิงามขึ้นกว่าเก่าแน่หน่อยแล้วก็อ่าเพิ่นก็เทพื้นเลยเทพื้นบ่ทันแล้วนะครับว่า เอฟ ซี เพิ่งเทคานเนาะครับเนาะอ่าเฮ็ดไปตามมีตามนั้นก่อนครับเพิ่นมีสำไรเพิ่นเฮ็ดสำนั้นเนาะครับเนาะยังบ่ทันนี่อ่าโชคมีโชคใหญ่มาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี นี่ครับเพิ่นเทคานเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี พร้อมเทเอ่อที่สิเทพื้นนะครับเนาะอันนี้ครับเห็นบ่ครับเทคานแล้วครับ เอฟ ซี ครับเทคานแล้วก็สิเทพื้นเทพื้นแล้วก็สิได้อ่า องค์พญานาคนี่คงสิเป็นใครฮู้ก่อนนะครับว่ามีทุนน้อยทุนหลายคันมีทุนหลายก็สิอาจปั้นขึ้นนะครับเด้อปั้นองค์ใหญ่ในจักหน่อยเนาะครับเนาะ อ่าองค์ใหญ่ขึ้นจักเล็กน้อยก็สิคงสิ อ่าบ่ถึงเท่าใดดอกครับ เอฟ ซี ครับนะก็สิยังงบประมาณยังบ่ฮู้ต้องให้ช่างเพิ่นมาตีก่อนนะครับเนาะ เอฟ ซี ขอให้เฮามีโชคลาภแล้วเฮาก็สิ พ่อไสวก็เคยเว้าอยู่เนาะครับเนาะว่าสินำร่องถ้าโชคดีนะครับเนาะงวดนี้ออกมา หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ นะครับ เอฟ ซี ครับ คือ อ่า รางวัลที่หนึ่งออกมาตัวนี้นะครับเนาะกาสิอาจสิได้องค์ใหญ่เลยนะครับกาสิอาจสิเฮ็ดได้ กว้างขวางกว่านี้ครับ เอฟ ซี ครับนะ เอฟ ซี ครับเอานี่เข้ามาแล้วกะ บัดนี้สิพาไปหาคุณยายนะครับเนาะคุณยายเพิ่นฝันแล้วแต่ว่าน้องบูมต้องไปสอบถามว่าน้องบูมไปไสก่อนครับเพราะท่านได้เห็นน้องบูมเลยครับ เอฟ ซี ครับ กำลังนั่งรอนะครับเนาะ สวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายครับ ครับ แต่ละสวัสดีครับครับครับสวัสดีทุกคนทุกคนนะครับเด้อ เอาบัดนี้ เอาตั้งแต่มานี่บ่ทันเห็นน้องบุ๋มเลยน้องบุ๋มไปไสครับคุณยายครับ
เอา อั่น ของไปส่งอาวเพิ่นอยู่ ส่งข้าวอาวอยู่
โอ
กำลังสิ้มา
ครับเพิ่นไปส่งทางไหนล่ะ
เนี่ยอยู่ในบ้านเดี๋ยวกำลังไปนำอยู่
อืมครับอืม
เดี๋ยวก็มา
ปัญญา
อืมบัญญา
บ้านย่าเพิ่น
อืม อืม คือได้ยินว่าคุณยายฝันอิหยังครับ
ฝันว่าได้ขี่รถ
โอ้รถรถอิหยังครับรถคันใด
รถ อั่น มันว่าแม่นรถใหญ่รถแบบเป็นกระบะใหญ่ใหญ่แหม
กระบะใหญ่ รถหยังน้อกระบะใหญ่
เพราะตอนนี้แรกรถตั้ม
เออ
บ่ มันเป็นกระบะจั่งซี้ล่ะ แต่ว่ามันหั้งเป็นคันสีเขียวเขียว
เออ
จักแม่นรถไผแต่ว่าผู้เพิ่นที่เพิ่น เพิ่นใหญ่นี่เป็นผู้เป็นขับ
โอ้ โอ้คุณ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 ตานี่เป็นคนขับ อืม
ขับอยู่แต่ว่าผมมันฝันได้แต่ว่าขับเป็นแต่สามล้อเด้
โอ้
รถใหญ่
<laughs>
ขับเป็น
<laughs>
ขับรถใหญ่บ่เป็น
บ่
ขับเป็นแต่สามล้อแต่ในความฝันคุณยายว่า
ฝันว่าเลาเป็นผู้ขับ ขับจั่งซี้ขับมือเดียวเอ้า
เออ ครับ
ขับมือเดียวมันสิบ่ลงคลองว่าเฒ่า บ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นว่าก็ขับไปจั่งซั้นล่ะแบบ
เออเออ ครับ
สบายใจซั้น
แม่ลูกจ๋าปิ้งกบมาที่หนูอยากได้ปิ้ง
อืม อืม ขับไปซั่นล่ะติพากันไปซั่นล่ะติ
พากันไปจั่งซั้นล่ะ
สิสิพากันไปไสล่ะความฝันน่ะคุณยาย
จัก ไปเรื่อยเรื่อย
โอ้
<laughs> บ่มีจุด
บ่มีจุดไปเรื่อยเรื่อย
เอ อ
บัดนี้ฝันว่าเขาเอาเนื้อมาให้บัดนี้
เออ
ฆ่าวัว
เออ
เนื้อขาเนื้อหยังจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ผัดมีเด็กน้อยผู้หนึ่ง
อืม
อั่น ยายขอแหน่เป็นหยังเนื้อน่ะว่าซั้นว่า
เออ
มันละมีหลายถุงเนาะ
ครับ
เลยว่าเฒ่าซั้น เอาให้มันจักถุงแหน่เนื้อน่ะว่าซั้น
เออ
ทางผู้นี้เลยว่าให้มันอยู่บ่ว่าซั้น
อืม
ให้ ให้มันโลดซั้นถุงหนึ่งซั้นว่า
เออ
ก็เลยเอาให้เขาถุงหนึ่ง
เออให้เด็กน้อย อื
<laughs>
ม เลยแบ่งให้เขาถุงหนึ่ง
แบ่งเอาถุงหนึ่ง
โอ้ ผู้ใดน้อเด็กน้อยสิโชคดีบัด <chuckles> อืม
นะ แบ่งให้เขาถุงหนึ่ง
คันว่าแบ่งว่าเอาเนื้อมา เขาฆ่าเนื้อบ่รึจั่งใด
เขาขาเนี่ยเขาลงมาส่ง
อืม
แต่ว่ามันเป็นดูกขามันนี่แหละเป็นดูกเป็นเนื้อหยังติดอยู่นำขานี่แหละ
เออ อือ
แต่ว่าใส่ถุงใส่ถุงไว้
เออ อืม
เขาก็เลยเอาให้
ครับ
บัดนี้มีน้อยย่างมามาขอแบ่ง
เออ
ก็เลยแบ่งให้เขาถุงหนึ่ง
ครับ อืม แสดงว่าเด็กน้อยสิได้โชคนำเดะนี่
แต่มันสิเป็น
เป็นงานบ่คือได้ฝันเอาเนื้อมา
บ่เป็นงานเป็นหยัง แต่ว่าหั้นมีผู้เอามาให้
ครับ
เด็กน้อยส่ำบักนี้ หรือแม่นเด็กน้อยบักนี้บุ
อืม <chuckles>
<laughs> เด็กน้อยมันมาฝันเกี่ยวรถนี่แหม
เออ
แม่นติ
โอ้ บักหล่ามา เว้า เว้าความฝันให้ตาฟังแหน่ ฝันว่าจั่งใด เออ มาเร็ว
ย่างไปพูดหายาก
มานั่งนำยายพี้มา เว้าความฝันให้ตาฟังดูว่าจั่งใด
มาเพียมานั่งเพีย
นั่งนำยาย
ไปนั่งน้ำยาเพีย
นั่ง
อา
เฮ็ดดีดีเฮ็ดดี
ลูกฝันว่าจะได้
น้อน้องอิหยังครับ น้อ
น้องข้าวปั้นครับ
น้องข้าวปั้น น้องข้าวปั้นฝันจั่งใดลูก
แม่นครับ ผมฝันว่าโรบอติกเริ่มครับ
ฝันว่ารถผู้เจ๊กล้ม
โอ
รถกระบะคัน
้ รถคันใดลูก
รถกระบะครับ
รถกระบะ
เลยชี้ไป
มันล้ม
คันนี้แหละ
ชี้ไปให้ตาเบิ่ง
อืมอืม
อืม
โอ้ คันน่ะ โอ้ย ทะเบียนอิหยังน้อนี่
หนึ่งห้าเจ็ดสอง
หนึ่งห้าเจ็ดสอง
แม่นครับ
ป๊าดโธ่ บ่แม่นแล้วบ่ มันล้มข้างใดลูก ล้ม
ทางพี่ครับ
ล้มข้างซ้ายข้างขวา
ทางซ้ายครับ
ล้ม ล้มลงซี้บ่
ทางนี้
ทางนี้ โอ้ มันล้มอยู่นี่
ไม่ใช่ลม
อืม
ตอนลมมันหายใจไม่อยู่
มันก็เข้าเลขกันอยู่นี่เดะล่ะ หนึ่งห้า
นั่นแหละ
กับเจ็ดสองก็ได้ สิบ่แม่นแม่นตัวนี้ซั้นบ่น้อ โอ้ น้องบูมมาแล้วบ่ ป๊าด สวัสดีครับ
น้องบูม
อืม
เออวันที่
อ่า
เจ้าเอา
ครับ สวัสดีครับ น้อง น้องบูมครับ น้องบูมไปไหนมาครับ
ไปบ้านย่ามาครับ
ไปบ้านย่ามา
ไปไป
โอ้ ไปเที่ยวบ้านย่าเปล่าลูก
ครับ
ครับผม
โอเค
อ่า ฤดูดอกคูณก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ใกล้สิผ่านแล้วเนาะครับ เอฟ ซี ครับก็ยังสวยงามเช่นเคยครับเอฟ
กินน้ำกำลัง มันร้อนๆนี่ต้องกินน้ำ
ซี
ยาก
กินยาก
อืม
มักน้ำแข็งน้ำหยัง น้องบูมฝันดีไหมลูก
ฝันดีอยู่ครับ
ฝันว่ายังไงลูก
ฝันว่าผมไปสอยมะม่วงอยู่ตรงเนี้ย
ไปสอยมะม่วง
ครับ
อืม สอยมะม่วงได้กี่ลูกลูก
มะม่วงสุกแล้วแล้วแล้วมดกัดกินเต็มเลย
มดกัดกินเต็มเลย ลูกมะม่วงใช่ไหม
ครับ กัดกัดอยู่อยู่บนต้นมะม่วง
กัดอยู่บนต้นมะม่วง กัดลูกมะม่วงเหรอ อืม อืม กัดมด
กัดกินหมดเลยเหลือแต่อะไร
กัดกิน เหลือแต่เม็ดมัน
ใจ
โอ้ มด มดกินมะม่วงอืม
นั่งดีๆนั่งดีๆ
มะม่วง มะม่วง เออ สิตีเป็นเลข
แล้วเม็ดก็ไม่เหลือแล้วเม็ดก็ไม่ หล่น
โอ้ เม็ดก็ไม่หล่น มันห้อยตอกแต่งกันนะบ่ลูก โอ้ <chuckles>
โชคแล้วล่ะ
เออ มันโชคกับตัวนั้นน่ะ เออ
มื้อนี้อั่นพวก มันก็เรียนมาหมดแล้วก็บ่ได้เรียนนี่
อืม
เรียนนี้ไปได้เลยนะ เรียนมันหามันหาเรื่องน้อยไปกันนะสิมาสร้างนำกันนะเพิ่นว่า
อืม แสดงว่าน้องบูมฝันนี่ เลขยังสิอยู่บนนี่บ่อยู่ล่าง
แล้วก็ฝันว่ามี มีเพื่อนแถวบ้านดุงมา เล่นแล้วก็บอกว่าจะเล่นน้ำใน ในเนี้ย
โอ้โฮ เล่นน้ำใน ในบ่อนี้
ใช่แล้วก็ กระโดดลงไปแล้วก็แล้วก็ดำน้ำลงไปเลยไม่รู้ว่าขึ้นมาได้ยังไง
เหรอ อืม เพื่อนมาจากบ้านดุง
ใช่ครับ
แล้วมีเพื่อนจริงหรือเปล่าลูกอยู่บ้านดุง มีบ่
ไม่ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนลุงแต่ว่าเพื่อนอัน อยู่ในเมืองเรานี่แหละชื่อว่าบอส
อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่บาดาล เออ แต่อยู่ใน ในบ้านเรานี่แหละ
ลงสร้าง
ครับ
เออ
โดดลงสร้าง
กระโดดลงหา
แม่นอยู่เด้เนาะ
อืม โดดลงในบ่อเล่นน้ำในบ่อเนี่ย
<laughs>
ว่า
อือฮึ
แล้วแล้วเขาก็จะตกลงไปแม่ผมไปจับไว้แล้วก็หยอกคุยเรื่องเรื่องแล้ว
เออ
แล้วเขาก็วันก็บอกว่าเดี๋ยว ขอเล่นหน่อยแม่แม่ผมก็ไปเลยแล้วแม่แม่ผมปล่อยแขนเขาแล้วเขาก็เล่นแล้วเขาก็ ดำลงไปลึกแล้วไม่รู้ว่าขึ้นมาได้ยังไง
โอ้ อืม แสดงว่าหมู่มาใน มาในนามของ อั่น หมู่พวก แต่ว่าสิหมู่พญานาคหั้นล่ะ
เล่นน้ำลงไปเล่นน้ำเล่นน้ำลงสร้าง
เออ มาเล่นน้ำ เป็นนาคน้อยเออ
เด็กน้อย มันเข้าข่ายเราอยู่
อืม แม่น อืม น้ำก็หนึ่ง
เด็กน้อยอัน
เด็กน้อยก็หนึ่ง
สร้างก็ศูนย์
สร้างก็ศูนย์
ปังปังเด้อลูกเอ้ย
อืม
ปังปัง
แล้วแค่
ปัง
ดีๆลูกใส่หลักมองอยู่ตรงไหน
<laughs>
<chuckles>
ได้แล้วบ่ต้องตี
เออได้ ได้แล้ว
ตรงไหน
ได้แล้วเลขลูก
สอยสอยมะม่วง สอยมะม่วงจะตีเป็นอะไรล่ะ หือ คงไม่เลขไม่เปลี่ยนหรอก ของเราจะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่แหละ แต่ แต่หกตัวนี้จะมาหมดหรือเปล่าไม่รู้
อืม
<laughs>
อือ
ได้รางวัลใดก็ดีเนาะ
เนาะ แต่ว่าเรานำเอาไว้สองตัวหนักๆสองตัวจักหน่อย เพราะมันเป็นเลขบน ใช่ไหมน้อง น้องบูม มันเป็นเลขบนใช่ไหม เลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ แล้วที่ตาหยิบวันนั้นได้ไหม รางวัลที่หนึ่งไหม
ได้
ได้ หก หกตัวนะ รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ ป๊า พญานาคน้องบูมเสร็จพอดีพื้นในแถวนี้เป็นปูนซีเมนต์หมดเลย ถ้าได้รางวัลที่หนึ่ง
เราไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วดูก่อนรางวัลที่ไหน
อืม
อืมไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งแต่เป็นรางวัลที่สอง
รางวัลที่สองเหรอลูก
แล้ว
อืม โอ้รางวัลที่สองก็ดี
อันนี้ก็รางวัลที่สองไม่ใช่รางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ
ที่ได้ก็เอาแม่
อืม
มาแต่ถือ
อืม ขอให้มันได้รางวัลที่สองก็เอา รางวัลที่สองก็ เสร็จ ตรงนี้ก็เสร็จเหมือนกัน เสร็จเหมือนกัน
ตรงนี้เป็นปูนอะไร
เป็นพื้นปูนนะลูกถ้าได้รางวัลที่หนึ่งแถวๆนี้เป็นพื้นปูนหมดเลยนู่นตั้งแต่มา ตาจะทำให้เป็นพื้นปูนหมดเลย
รางวัลที่ไหนผมก็ไม่รู้แบบ
อืม
แต่รู้แน่ๆอาจจะรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองอยู่ในนี้ก็ได้
โอ้อืมอืมอืม
นี่คือกินแต่น้ำแข็งก็ออกกล้อง
ร้อนในด้วยเนี่ย
ไม่เรียน
ครับ
เดี๋ยวก่อน
นี่นี่ก็เป็นแม่น้องบูมนะครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าน้องบูมอยู่กับแม่คุณแม่นะครับไปพากันไปไหนมานะ
ไปบ้านนาเอาข้าวไปขาย
แบบ
โอ้ไม่เอาเอามะพร้าวไปขาย
เอาข้าวนึ่งข้าวไปขาย
เอาข้าว โอ้นึ่งข้าวไปขายนะครับเนาะเนี่ยชีวิตครอบครัวน้องบูมก็อยู่แบบธรรมชาติเหมือนเดิมครับอยู่เหมือนกับคนทั่วๆไปนะครับเนาะ
จ้ะ
อ่า
อืม
ทำมาหากินขายค้าขายปะ
จ้ะ
เออเป็นเป็นการค้าขายขาย ขายกับข้าว
จ้ะ
โอ้ เป็นขายกับข้าวเพราะว่ามีมีคนถามว่าแม่น้องบูมเนี่ยคนไหนว่าสันว่า
อ๋อ
โอ้ อ่านี่คือคือแม่ของของน้องบูมนะครับเนาะส่วนตัวเลขของน้องบูมที่
<chuckles>
ฝันว่ามีเพื่อนลงบ่อนะครับเด็กนะครับเด็กลงบ่อก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ เอฟ ซี ครับ ยังเป็นตัวเดิมอยู่ของของน้องบูมนะครับเนาะแต่ว่าหกตัว พ่อไสวถามว่าหกตัวนี่พ่อไสวซื้อนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งไหมน้องบูมบอกว่าไม่ ถูกไหมลูก
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันเออแต่ไม่รู้ว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองนะครับเนาะ เอฟ ซี
<laughs> พากันลุ้น <chuckles>
เออพากันลุ้นนะครับนะเออ อ่าติดตามไว้ครับเพื่อ พรุ่งนี้เมื่อรืนนี้วันที่สามสิบ
มันพระสุดท้าย
จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมก็ต้องรออีกทีหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับเนาะ เราดูอีกทีว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่เพราะว่าวันที่สามสิบก็จะทำบวงสรวงก็ยังขาดคือ อ่าเครื่องบวงสรวงก็ยังได้ชุดเล็กเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ครับ แต่ที่จริงแล้วก็อยากได้ชุดใหญ่เนาะ อ่าชุดใหญ่จะดูสวยกว่าอันนี้มันชุดเล็กชุดเล็กอยู่ครับ ใคร เอฟ ซี อยากจะเป็นเจ้าภาพก็ ติดต่อมาได้นะครับ เอฟ ซี ครับติดต่อมาได้นะครับส่วน เอฟ ซี ถามว่า บ้านน้องบูมอยู่ที่ไหนคือทางคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ยังไม่บอกชื่อนะครับ ยังไม่ได้บอกนะครับเนาะตามที่พ่อไสวได้แจ้งไปนั่นแหละ เพราะว่าขอเวลาอีกสักหน่อยขอให้มัน เข้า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 รูปเข้ารอยก่อนนะครับเนาะ พอเข้ารูปเข้ารอยเสร็จเรียบร้อยอ่าหรือว่าโชคดีงวดนี้นะครับว่าอาจจะงวดหน้าอาจจะบอกนะครับ จะได้มาร่วมบุญกัน สร้างพญานาคช่วยกัน แล้วก็ สร้างสถานที่ต่างๆ ช่วยกัน เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็เอาขอบคุณขอบคุณขอบคุณคุณแม่ของน้องบูมนะครับก็น้องบูมด้วยครับสวัสดีครับน้องบูมครับครับ
น้องบูมค่ะ อืม